แต่ว่าเขาก็แข็งแกร่งออกมาต้องมาสู้กับเวทีจริงของโลกของชีวิตของจิตนี่เลยว่าคุณแน่จริงไหมเมื่อก่อนเมธีรักบวชแรกๆนะก็มีคนท้าท้าแล้วก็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 มาด่าเมธีรักแหละว่าคุณน่ะ พี่คาแอบหมกตัวอยู่ในห้องมันไม่ได้เจอของจริงอะสิแล้วมันมันจะเก่งได้ยังไงคุณเก่งจริงคุณออกมาเลยออกมามาสู้แบบผมนี่ผมเนี่ยสู้ทุกรูปแบบอะถ้าคุณสู้ได้ทุกรูปแบบแสดงคุณเก่งจริงเนี่ยแค่ภาษาแรกเราก็โดนซะละโอ้ยแต่ละคนน่ะไม่ธรรมดาเลยเออเป็นพระด้วยกันด้วยนะเป็นพระเป็นเณรเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนี่แหละเออมันมันไฟท์กันสู้กันกลัวจะเสียหน้าอะไรเงี้ยก็มีเยอะแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อเขาก็ให้บทเรียนเราเนาะเนี่ย คือว่า เวทีแบบที่พระอาจารย์พูดอ่ะมันถูกต้องแล้วแหละว่ามันมีทุกที่แล้วถ้าเราฝึกได้ดีอ่ะเราเหมาะสมแบบไหนเราก็อยู่แบบนั้นแหละเนี่ยบางคนเขาเรียกมีบารมีทางด้านบรรพชาบรรพชิตก็บวชไปพอมีบุญด้านฆราวาสก็ทำไปก็เราจะไม่ก้าวล่วงจะไม่ด่าไม่ว่ากันว่าใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้นถ้าแบบไหนไม่ work ก็เปลี่ยนใหม่ก็ก็เท่านี้เองอะค่ะก็สาธุกับขอบคุณพระอาจารย์ปรีดาเนาะท่านก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วก็เป็น ผู้มีเมตตาในในธรรม แล้วก็เป็น ให้ให้กำลังใจพวกเราเนาะอยู่ในกลุ่มอ่ะมันก็เหมือนมีเขาเรียกพระเครื่ององค์ใหญ่ <laughs> มีศักดิ์สิทธิ์มากกว่าพระเครื่ององค์ใหญ่เพราะว่าพระนี้พูดได้แล้วก็ แนะนำสิ่งที่ดีมากขึ้นเนาะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าให้ข้อคิดเนี่ยพระพุทธเจ้าจะสรรเสริญผู้ประกาศธรรมะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดเนาะคนที่เผยแพร่ธรรมะคือทำให้พระธรรมวินัยเนี่ย ยืนยาวต่อไปและใช้การได้ ทำให้พระธรรมนี่เจริญแล้วทำให้ผู้คนเนี่ย เขาเรียกว่ายกจิตขึ้นมาเอ่อไม่ไม่ทุกข์ต่อไปแล้วก็มีความสุขมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะก็กราบขอบคุณมากๆค่ะสาธุ
ก็นี้อาตมาก็จากครูบาอาจารย์นั่นแหละหลวงปู่มั่นนั่นแหละนะเวลาเขาจะหาลูกศิษย์เนี่ย
แบบ
เขาก็ว่าว่ารุนแรงเลย ว่าหนักเลยอาการต่างๆเนี่ยถูกก็ว่าผิดก็ว่านะ ความจริงท่านไม่ได้หวังอะไรหรอกหวังว่าดูดูคนที่เข้ามาที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ว่ามีความ ทนแรงกระทบไหม เนี่ยอันเนี้ยแล้วเวลาเอ่อถ้าถ้าอยากจะมาให้ท่านเอ่อสอนธรรมะหรือปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านก็ทำถูกท่านก็ว่านะ ไอเนี้ย เออแล้วทำไมอ่ะทำไมท่านถึงต้องต้องเหมือนต้องต้องว่า ไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าไอ้ตัณหามานะหรือทิฏฐิตัวเนี้ยมันเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นแต่เป็นอุปทาน นะเป็นที่ให้เข้าไปเกี่ยวเกาะในใจแล้วมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวเยอะ
You know what it is?
มีอะไรต่างๆเนี่ยมันฝังความรู้สึกคิดนึกไม่ไม่จบแหละเนี่ยแล้วเวลาเขาจะเลือกเป็นเขาก็ดูว่าเออเนี่ยเออจะมายอมรับปฏิบัติใช่ไหมเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่
Right?
ทางสายกรรมฐานวัดป่าเนี่ยเขาเอาเอาภาคปฏิบัติเขาไม่ได้เอาภาคทฤษฎีอย่างเอ่ออย่างที่เรื่องเล่านะเรื่องเล่าเนี่ยมีสมัยก่อนหลวงปู่มั่นเนี่ยจะรับลูกศิษย์เขาก็มาแต่ว่าไม่รู้อะนะไม่รู้ว่าเขาท่านมาแต่ว่ารู้ว่าท่านเป็นมหาเรียนจบหลายประโยคแล้วจะมามามาปฏิบัติธรรม พอเข้ามาในวัดยังไม่ทันจะไอ้นั่นเลยวัดที่ท่านอยู่อ่ะท่านไล่เลย มาทำไมออกไปเออที่นี่ เขาต้องการคนที่ปฏิบัติ
And Vinci says, torture, kill.
เนี่ยอันนี้กำลังหอบบาตรหอกไอ้เอ่อไอ้นั่นมาพอพอเข้ามานั่งกันไล่เลยพูดแบบไม่ไม่มีเขาเรียกไม่มีเขาเรียกไม่มีความต้อนรับ <laughs> นะท่านก็ทดลองเลยทดสอบทันทีเลยนะท่านไม่ต้องถามว่าเอ่อมาจากไหนแต่ท่านก็รู้แล้วล่ะนะว่าจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านก็ไล่เลยไล่ส่งเลยเนี่ยบอกว่าถ้าถ้าคนรู้ว่าจะปฏิบัติเนี่ยต้องทนได้ต้องเข้ามาก็ต้องละมานะแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นสายวัดป่าหรือทางครูบาอาจารย์ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนก็ มันก็เป็นมายาชนิดหนึ่งนะไอ้อ่อนน้อมถ่อมตนก็รู้ว่าเนี่ยท่านว่าท่านไม่ถือโกรธหรอกหรือว่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่าอ่อนอ่อนน้อมเพื่อที่จะขออยู่ด้วยอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งแต่เนี่ยท่านจะดูว่าอันเนี้ยโกรธไหมถ้าโกรธก็ออกไปเลยออกไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเลยแล้วก็จบนะแต่ถ้าถ้าออกไปแล้วเนี่ยก็ยังเอ่อยืนลังเลอยู่ก็ยังเอ๊ะยังไงอย่างเงี้ยก็ยังดูเนี่ยเวลา คือพูดง่ายว่าท่านจะใช้ แบบเอ่อการไม่ไม่ไม่อ่อนหวานนะนะ ง่ายก็แบบว่า เอ่อคิดว่าจะมาปฏิบัติเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้สึกว่า เอ่อทดสอบกันทันทีเลยมันก็เลือกเลือกโดยไม่ต้องมาสัมภาษณ์ <laughs> นะแต่ว่านี่แหละคือสัมภาษณ์นะนะก็ ออกไปมาทำไมเนี่ยมันมันไม่ใช่เวลาอะไรที่จะมาอะไรกันจริงๆอะไรอันนี้อาตมาก็ไม่รู้นะก็ฟังเขาเล่านะ พอสักพักก็เออน้อยใจก็เดินออกนอกวัดไปเนี่ยประตูวัดออกไปเนี่ยแบบเดินไปเนี่ยก็หอบบาตรหอบ ตัวเองเดินออกไปนอกวัดเดินไปสักพัก นะอันนี้ในป่าก็เดินไปมันก็ไม่มีที่พักอ่ะเนี่ยสักพักพอสักพักพอสักสักครู่นึงท่านก็ให้ลูกศิษย์ไปเรียกกลับมานะ ให้ให้ลูกศิษย์ไปเรียกกลับมาพอกลับมาก็อ่ะ เอ่อเขาเข้ามาก็ดูอาการอีกว่าจะจะมีอาการรู้สึกว่าโกรธแค้นไหมหรือมีอาการรู้สึกว่ายังแค้นเคืองไหมที่ที่ว่าเนี่ย นะ ท่านก็ทดสอบแบบนี้เลยนะว่าเนี่ยท่านไปเรียนจบมหาเรียนธรรมะเรียนอะไรมาแล้วเนี่ยท่านเข้าใจแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็คือสอบปริยัติโดยโดยใช้ภาคปฏิบัติ เนี่ยพอเสร็จแล้วพอรู้สึกว่าท่านเอ่อมีอาการอ่อนน้อมถ่อมตนกราบแล้วก็แล้วก็ถามว่าชื่ออะไรมาจากไหนเราต้องการที่จะมาปฏิบัติเอ่ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอพูดกันพอพอปรับความรู้จักกันนะนะพอเข้าใจกันท่านก็บอกเนี่ยจริงๆที่ผมไล่ท่านนะผมไล่กิเลสท่านออกจากวัดผมไม่ได้ไล่ท่านนะถ้าท่านจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยผมไม่ได้ไล่แต่ผมไล่กิเลสท่าน ไอ้กิเลสที่ท่านเรียนมาหาเนี่ยไอ้มานะเนี่ย นะหรือว่าที่ท่านเรียนสูงๆมาเนี่ยไอ้ปริยัติที่ท่านสำคัญว่าท่านมีความรู้เยอะเนี่ยผมไล่ตัวนี้ออกไปมานะทิฏฐิตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้เขาพูดแบบแบบแบบสายวัดป่านะอันนี้เขาบอกผมไล่ไล่อาการที่คุณเนี่ยมีไอ้กิเลสตัวเนี้ยออกไปนะอันนี้ก็คือปรับความเข้าใจนะก็เกิดเกิดเกิดความรู้สึกอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยสืบทอดไปถึง หลวงปู่ชาใช่ไหมหลวงปู่ชาที่จะเป็น ลูกศิษย์ทางสาย มหานิกายเนี่ยเราจะมาขอบวชธรรมยุตมามายติถ้าบอกไม่ต้องยติเราเป็นมหานิกายก็ปฏิบัติเหมือนกันเห็นไหมจนได้ลูกศิษย์สำคัญเนี่ยที่เป็น ลูกเศรษฐีไอ้ที่อยู่ทางไอ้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 มาเลเซียใช่ไหมที่มีไม่รู้กี่พันล้านนะนะแต่ตัวเองบวชแล้วเลยไม่สึกเนี่ยเนี่ยท่านก็ว่าเนี่ยพอเป็นนักเรียนนอกมาเห็นพระทำอย่างนั้นผิดอย่างนี้ผิด ถ้าบอกเออไอ้หลวง หลวงปู่ชาท่านก็บอกเนี่ยไอ้หมาขี้เรื้อนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันก็หาที่สบายไม่ได้หรอกนะท่านก็ว่าเนี่ยไอ้หมาขี้เรื้อนเนี่ยนะเออเนี่ย โอ้นี่เขาฟังเขาเข้าใจนะไอ้หมาขี้เรื้อนมันอยู่ที่ไหนก็อยู่อยู่อยู่ที่ไหนมันก็มันก็ไม่สบายหรอกนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคำเนี้ย เป็นคำรุนแรงนะนะแล้วถ้าถ้าคนมีตัณหามานะทิฏฐิก็ไม่ไม่อยู่หรอกไม่ฟังแต่หลวงพ่อชาท่านบอกหมาขี้เรื้อนอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สบายหรอกเพราะมัน มันมีแต่ความเป็นขี้เรื้อนนะมันมันก็เกาคัน อยู่ในที่สบายไงมันก็เกาคัน มันก็อยู่หา สบายไม่ได้เห็นคนนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่ย้อนมาดูตัวเองกำลังคิดอยู่นะมันก็ไม่ดีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอาการอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอุบายธรรมที่เวลาเราก็ไปหาทางสายวัดป่าที่เอ๊ะทำไมเห็นท่านไม่สุภาพท่านไม่ไม่มีความต้อนรับหรืออะไรเงี้ยจริงๆท่านก็เป็นตัวให้เราเห็นในตัวนี้แหละนะหมายถึงว่า อาการแบบที่อาตมาว่าเนี่ยแทนที่เราจะ ไปโกรธเขาเราต้องยกมือกราบไหว้เขาขอบคุณเขาเพราะเขาชี้ให้เราเห็นไอ้ตัวความโกรธ ความมีตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยเพราะท่านจะชี้ให้เห็นเดี๋ยวนั้นเลยนะโดยที่ไม่รู้จักกันนี่แหละถ้ารู้จักกันแล้วมันก็จะถูกไอ้กิเลสบังแหละนะพอรู้จักกันเนี่ยไอ้ไอ้ตัวอคติมันก็จะเข้ามาแล้วนะมันมันจะลำเอียงแล้วพอเราพอลำเอียงเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออเป็นพวกเดียวกันมันก็เลยจะมองกิเลสอะไรเนี่ยหรือว่ารู้จักกันมากๆเป็นเพื่อนกันแค่ไม่ถือสาอะไรพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาเอากิเลสไม่ออกเพราะฉะนั้นท่านก็จะตรวจสอบทีแรกเลยนะอันนี้เป็นการ การ เหมือนเหมือนกับว่าพูดให้ฟังว่าจริงๆเนี่ย เรื่องที่เวลาเราคุยในห้องธรรมหรือใครเข้ามาเนี่ยเวลา เหมือนกับโยมน้ำเนี่ยนะสังเกตเนี่ยเวลาใครเข้ามาใหม่ๆแกจะพูดยั่วยุให้โกรธอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยหารู้ไหมบางทีเราไม่รู้ส่วนลึกของโยมน้ำเขาเนี่ยเขาทดสอบเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมองอาการอะไรเราหรือเปล่าทั้งนั้นที่รู้จักกันนานๆก็ยังพูดเหมือนกับไม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วเราก็จะไปปรับปรับเขาบางครั้งนะว่าว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบเอ่อเหมือนกับว่าพูดธรรมะดีอะแต่ว่าไอ้ความเข้าใจเนี่ยลึกๆเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเขากำลังทดสอบเราหรือเราเรากำลังถูกโยมน้ำเนี่ยเขากำลังไอ้นั่นแต่เขารู้สึกว่าเขาจะพูดคำปรามาสหลายๆอย่าง อันเนี้ยโยมน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เขาอ่านเยอะ นะอันเนี้ยแต่ว่าความเข้าใจเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาซ่อนเร้นอยู่ อันเนี้ยนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็นี่แหละนะก็คือเอามาใช้สืบทอดกันนะ นะแต่จริงๆเนี่ยก็นี่แหละไอ้ตัวที่เราเห็นอนิจจังที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วนี่แหละ นะเดี๋ยวเรายินดีเดี๋ยวเรายินร้ายไอ้ตัวยินดีร้ายเนี่ยมันเป็นตัวอุปทานก็ได้หรือยินดียินร้ายที่มันออกจากอุปทานก็ได้ เวทนาเนี่ยมันเป็นตัวที่ดาบสองคม ถ้าเราใช้เป็นมันก็ออกจากตัณหาอุปทานได้ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ยยินดียินร้ายก็ทำให้เรามีไอ้ตัณหาอุปทานมีมานะมีทิฏฐิ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราดูในไอ้ สัพพจิตตสาธารณเจตสิกตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเข้ากับจิตทุกดวง หรือเป็นตัวเข้ากับไอ้สิ่งที่เป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้นะถ้าเราไปถือไอ้ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยที่เป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวเนี้ยว่า เป็นส่วนที่เราจะอยู่กับเขาด้วยความเข้าใจ มันก็จะเข้าใจแต่เข้าใจนั้นเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้อย่างเงี้ยนะไอ้ส่วนเข้าใจถูกแล้วมันก็ต้องใช้ความเข้าไปดูรู้โดยความแยบคายอย่างเงี้ยและจริงๆเนี่ยก็มันก็สรุปที่ขันธ์ห้านั่นแหละนะแต่ว่าไอ้กิเลสมันก็ซ่อนอยู่ใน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 ตัวขันธ์ห้าหรือในใจเรานี่แหละ จริงๆนะสภาพไอ้จิตหรือใจเนี่ยมันเป็นลักษณะที่รู้เฉยๆเท่านั้นแหละนะเอ่อที่มันมีกิเลสเข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวผสมรู้ นะไอ้ตัวเนี้ยจริงๆอาตมาพูดเลยนะไอ้จิตเนี่ยคือตัวซื่อบื้อ มันเหมือนกับน้ำใสๆอ่ะ อันนี้มันซื่อบื้อหมายถึงว่ามันผสมสีเขียวมันก็เป็นสีเขียวผสมสีแดงก็เป็นสีแดง ไอ้ตัวเกิดสีแล้วเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นหรืออารมณ์ที่กระทบให้ยินดียินร้ายแล้วบวกกับไอ้ตัณหามานะทิฏฐิตัวเนี้ยมันเป็นความเข้าไปเกี่ยวข้องโดยความไม่รู้หรือในความเข้าไปทำให้เราเนี่ยเกิดความเห็นผิดและเนี่ยไอ้ที่มันเกิดเป็นแรงขับเคลื่อนของอัตตา อัตตาที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน ไอ้ตรงเนี้ยอันนี้ถ้าถ้าถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะเออไอ้สีที่มันเกิดในน้ำที่เราเห็นน้ำมันใสเนี่ยจริงๆน้ำมันใสแต่สีมันมาเจือปน นะแต่เรารู้เท่าทันตรงเนี้ยเนี่ยเราก็จะมีอาการไม่ไปถือสาเนี่ยไอ้อุปทานตัณหามันก็มันมีมันก็เหมือนไม่มีนะอันนี้หมายถึงว่า สีที่มันผสมร่วมกับน้ำที่มันใสอ่ะเราก็เห็นสีอยู่งั้นแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันมีมันก็เหมือนกับไม่มีเพราะจริงๆไอ้สีไม่ใช่ไม่ใช่ตัวความใสของน้ำ นะจริงๆก็เหมือนกับจิตอ่ะจิตมันมีถ้าแบบประภัสสรตัวเนี้ยแล้วมันมีอุปกิเลสสิบหกบรรจรมาอย่างเงี้ย ท่านก็ให้เข้าใจในอุปกิเลสมันมันก็มีอาการอย่างเงี้ยแต่มันจะอยู่นานแค่ไหนอ่ะ นั่นแหละมันก็อยู่ที่เรามีอุปทานยึดเอาไว้นานเท่านั้นแหละแต่ถ้าเรามีการปล่อยไอ้อุปทานออกไปได้ไอ้อุปกิเลสตัวนี้มันก็จะมี เพียงสภาพปรุงแต่งแค่เกิดและก็ดับเท่านั้นแล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยนะถ้ารู้รู้ไม่ทันก็เปลี่ยนไอ้กิเลสอุปอุปกิเลสสิบหกเนี่ยไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปตามอาการของเขาเนี่ย มันมันเป็นแรงจูงใจด้วยความเข้าไป ไอ้ตัวอุปทานตัวเนี้ยทำให้เกิดมานะทิฏฐิตัวเนี้ยเข้าไปผูกพันอยู่ แล้วก็ทำให้สภาพไอ้จิตของเราเนี่ยเราก็เลยไม่เคยเห็นความใสของน้ำเลยนะจะเห็นสีสีต่างๆที่มันเจือปนแล้วมันก็มาคลุกเคล้าอยู่กับน้ำด้วยลักษณะของไออาการของอุปกิเลสพวกเนี้ย นะเพราะอุปกิเลสก็มีอยู่ในส่วนของสังขารหมดอะ สังขารที่เป็นเอ่อเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยนะมันก็จะผสมกลมกลืนท่านจึงทำให้เราบอกว่าสอนให้เราเนี่ยละอกุศลก็คือโลภโกรธหลงนี่ให้ให้ได้เพื่อทำความเป็นกุศลคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยให้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะเห็นสภาพจิตที่มันใส ในตรงเนี้ยเพราะอาการที่มันไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมันก็เป็นตัวสังขารมันก็เป็นตัวปรุงแต่งเหมือนกับอาการของน้ำมันก็จะดูเหมือนมันจะใสแต่มันก็ยังไม่ใสเพราะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ต้องพยายามทำให้มีอยู่ตรงเนี้ย แต่เพราะไอ้ตัวพยายามที่ทำให้มันไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมันมีอยู่เงี้ยมันก็เป็นตัวเข้าไป ปฏิบัติเพื่อการ กระทำใช่ไหมแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าจิตเราเนี่ยจะมีสภาพเข้าไปรู้ในความใสของสภาพตัวไอ้ตัวรู้เฉยๆอ่ะจริงๆมันก็แค่รู้รู้ในการปรุงแต่งแต่ถ้ารู้แล้วเห็นมันเกิดมันดับอย่างเงี้ยแม้ไอ้ตัวถูกรู้ก็เกิดดับตัวรู้ก็เกิดดับอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความเข้าใจ ในในในธรรมชาติที่มันมีอยู่ในขณะขณะที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้เหมือนกับปัจจุบันเนี่ย นะมันก็มีทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับ คือปัจจุบันนั่นแหละตัวตัวตัวกำกับหมดเลยในขันธ์ห้าปัจจุบันนั่นแหละเป็นตัวกำกับหมดเลยแต่ว่าปัจจุบันจริงๆดูสิมันมีจริงหรือเปล่ามันมีจริงอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วมันก็ดับ แต่ดูสิอะไรที่เกิดร่วมกับปัจจุบันมากมายในทวารทั้งหกเราเนี่ย แล้วมันก็จะมาผสมให้เราเกิดไอ้ความเข้าไปเกี่ยวข้องในความยึดมั่นถือมั่นหรืออารมณ์ที่เกี่ยวข้องในตัวกับอารมณ์ที่มันเป็นเวทนาทั้งหกอะไรพวกเนี้ย ในในตัวกระทบผัสสะอะไรพวกเนี้ยสังเกตดูสิ แล้วก็จริงๆออกมันก็มีแต่เราเราจะหลุดพ้นออกไปจากมันได้ไหมไม่ได้หรอกมันก็ต้องมี เอ่อจนเราถึงวันตายนั่นแหละนะเอ่อวันตายก็ต้องมีอยู่เนี่ยจนกระทั่งเอ่อถ้าเรารู้แล้วไอ้ตอนจิตจะดับจะตายแล้วเราเออมันไม่มีจริงพวกเนี้ยนะไอ้ตัวรู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยมันมีอยู่กับปัจจุบันอยู่แป๊บเดียวนั่นแหละมันจะเข้าถึงจิตที่เป็น ลักษณะ เขาเรียกอะไรนิพพานปรากฏ นิพพานที่มันมีตัวรู้ออกไปได้เพราะมันไม่ยึดถือนะถ้ายังยึดถือในตัวรู้ในสิ่งที่ถูกรู้มันก็จะมีตัว ความเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยความมีตัณหามานะทิฏฐิตัวเนี้ย นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยท่านอย่างเงี้ยถึงว่าไอ้เนี่ยพยายามที่เรามาปฏิบัติธรรมก็พยายามดูอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเพื่อแก้ตัณหามานะทิฏฐิแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจในสุญญตะเนี่ยผัสสะอปนิตะผัสสะอนิมิตะผัสสะตัวเนี้ยให้มันทัน ทันแก้ในการรู้อารมณ์ที่มันมีตัณหามานะทิฏฐิเกิดในขณะปัจจุบันเพราะฉะนั้นอาการพวกนี้มันซ้อนกันอยู่ ถ้าเราเห็นอาการซ้อนตามที่ท่านสอนเนี่ยเราก็จะเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติ เนี่ยคำว่าปฏิบัตินะ มันมีอาการต้องต้องเข้าใจว่าอารมณ์นี้ทำให้เกิดตัณหามานะทิฏฐิด้วยอารมณ์ของไอ้อุปทานอะไรพวกเนี้ย นะเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แล้วก็จะมีอารมณ์รู้ใน ถ้าจะว่าไปในอุปกิเลสเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในตัวรู้อยู่ตลอด ตัวรู้ในตัวคิดตัวนึกเนี่ยไอ้ตัวจิตนั่นแหละ จริงๆจิตมันประภัสสรนะถ้าบอกที่มันไม่ประภัสสรเพราะอุปกิเลสมันจรมาเนี่ยท่านก็บอกตรงๆอยู่แล้ว นะแต่ให้เราเข้าใจว่าทุกนี้พวกของพวกนี้มันมีเพียงแค่อนิจจังปัจจุบันเกิดดับเท่านั้นแหละ แต่เนี่ยถ้าเราเข้าใจเพราะถ้าไม่มีอนิจจังเกิดดับแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปไปอย่างนั้นได้ไงเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแปลงมันก็เลยฝังเป็นนิสัยเป็นอนุสัย หรือเป็น ลักษณะอนุสัยจิตที่มันนอนเนื่องจะเป็นนิวรณ์จนเป็น ทุจริตหรือความยึดมั่นถือมั่นของอุปทานตัณหาที่มันมีแรง แรงแก่กล้าอะไรพวกเนี้ยถ้าเรามีแรงแก่กล้าเนี่ยเราก็จะ ผูกความโกรธใช่ไหมค้างวันค้างคืนค้างเดือนค้างปีค้างไปในภพชาติกำเนิดไม่จบไม่สิ้นพวกเนี้ยคำว่าค้างหมายถึงว่ามันเป็นเพียงแค่อุปทานเรายึดมาเป็นนิสัยเราเท่านั้นเอง เนี่ยทั้งๆที่มันเกิดดับมันดับไปแล้ว แต่ไอ้นิสัยเรามันไม่เปลี่ยนน่ะเท่านั้นน่ะเนี่ยนิสัยนิสัยความรู้สึกที่เราเข้าไปผูกพันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่านสอนให้เราเนี่ยรู้นะว่าเออจริงๆเนี่ยไอ้ตัวจิตมันซื่อบื้อ <laughs> มันรู้มันรู้แล้วก็กระดับแต่ครั้นี้เราไม่ยอมรู้แล้วไม่ไม่ไม่เห็นมันดับเท่านั้นแหละเราก็เลยมีไอ้ตัวเนี้ย ความเข้าไปเกี่ยวข้องโดยความเข้าไปมีกิเลสที่เป็นอนุสัยนะอนุสัยจิตที่มันนอนเนื่องแล้วก็เป็นอาสวะเป็น ที่เป็นสังโยชน์ผูกมัดเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะเป็นนิวรณ์เป็นกิเลสอะไรต่างๆที่ทำให้เรามีความผูกพันด้วยตัณหามานะทิฏฐิตัวเนี่ย แล้วมันก็จะมีอุปทานตัวเนี้ยเป็นตัวตัวใหญ่ในแม่ใหญ่เพราะทุกอย่างเนี่ยอุปทานทำให้เราสะสมความรู้สึกเป็นอัตตาตัวตนใช่ไหม ไอ้ตัวอุปทานเนี่ยทิฏฐุปทาน หรือว่า อุปทานที่มีอยู่ในขันธ์เนี่ย แล้วมันก็ เป็นที่ประกอบความเป็นทุกข์ทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่มันทนอยู่ไม่ได้เนี่ยเนี่ยที่ว่าอุปทานขันโททุกขาตัวเนี้ยนะเนี่ย ไออุปทานที่มีอยู่ในขันธ์เนี่ยมันประกอบความทุกข์ คือมันสืบต่ออยู่กับทุกข์ปัจจุบันที่มันมีความเกิดดับนี่แหละแต่เราก็มองไม่ออกไอ้ตรงเนี้ย นะจะมองออกได้เราก็ต้องเห็นอนิจจัง แล้วรู้ถึงอนัตตาแล้วก็เข้ามาดูตัวปัจจุบันที่เป็นทุกข์อยู่เนี่ย แล้วก็จะเห็นว่าเราเอาอุปทานออกไปได้ไหมเนี่ยถ้าอุปทานออกไปได้แล้วก็จะรู้สึกรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวที่มันมีอยู่มันก็ดับเออดับตัวสมมติสัจจะ ที่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาได้ อารมณ์พวกนี้มันก็จะเข้าถึงข้อธรรมที่จะเข้าถึงขั้นปรมัตถสัจจะตัวเนี้ยคือสมมติสัจจะเนี่ยมันก็หลอกด้วยความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจะว่าหลอกก็ไม่ใช่นะเพราะมันเป็นสัจจะ มันเป็นจริงนะ เป็นจริงโดยเราจะต้อง เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัณหาทำให้เกิดทุกข์เห็นไหมที่เป็นอุปทานขันโทตัวเนี้ย อุปทานขันธ์ห้าตัวเนี้ยเป็นทุกข์ เนี่ยเพราะไอ้ตัวอุปทานนี่นะถ้าเราแกะไม่ออก นะ ดับอุปทานไม่ได้มันก็จะมี ประกอบทุกข์อยู่อย่างเงี้ยทุกข์ก็คืออยู่กับปัจจุบันที่มันทนอยู่ไม่ได้เนี่ยเกิดดับเกิดดับที่เป็นอนิจจังเนี่ยแล้วก็ไปฝังเป็นอัตตาอยู่ เนี่ยแต่ถ้าถ้าเราเห็นแล้วอนิจจังทุกขังแล้วเราก็เออบังคับมันไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นไปในธรรมที่พระเจ้าท่านสอนใช่ไหม พอท่านสอนแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นวิปัสสนาแก้ แก้ตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยแก้อุปทาน ให้เบาบางจนกระทั่งเกิดเอ่อเรียกว่าสุญญตาสุญญตาผัสสะกระทบผัสสะเป็นความว่างว่างจากตัวตนอัปปณิตผัสสะปัจจุบันจริงๆเนี่ยมันไม่มีที่ตั้งหรอกมันมีการเกิดดับสืบต่ออยู่แป๊บเดียวตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีแค่เกิดดับอยู่แค่อัปปณิตผัสสะตัวเนี้ยคือไม่มีที่ตั้ง อารมณ์ต่างๆไม่มีที่ตั้งมันมีเพียงแค่เกิดดับ เราก็จะเข้าใจอนิมิตตผัสสะตัวเนี้ยนะมันไม่มีนิมิตอะไรหรอกอดีตอนาคต ที่มันทำให้เราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นแค่นิมิต นิมิตที่เป็น ตัวให้เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละในเรื่องราว แล้วก็ให้เราผูกเป็นอัตตาตัวตนเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าจึงบอกทางแก้ไว้เนี่ยให้เห็น วิโมกข์สาม นะโดยการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อแก้ตัณหามานะทิฏฐิ ที่เราผูกมัดเป็นอุปทานขันธ์ห้า เนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ข้อธรรมได้ง่าย ไม่อย่างนั้นเราก็จะวกวนอยู่ในอาการที่อยู่ในวังวนของวัฏฏะนี่แหละกิเลสกรรมวิบากกรรม ที่มีตัวกระทบผัสสะอยู่นี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเข้าใจในปัจจุบันแป๊บเดียวเนี่ย มันมองบ่อยๆนะแล้วก็ดูซิว่าเราเนี่ยเวลาโกรธเออเราทำยังไง กับความโกรธนี้เราขอบคุณมันเลยนะสาธุ เออเนี่ยความโกรธเพราะเรามีอุปทานมาก <laughs> เออเราถึงได้มีความโกรธรู้สึกมันฝังใจความแค้นทำไมเราคุ้นคิดฟุ้งซ่านก็ไอ้ความแค้นนี่แหละมันทำให้เราคิดฟุ้งซ่าน คิดจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยเราไปไปมามันก็หลอกเราเพียงแค่เราไปคิด <laughs> คิดแล้วเราก็ไปวุ่นวายกับความคิดเราเองแล้วมันก็ขับเคลื่อนมาทางวาจาทางกายเนี่ยโดยความคิดของเราที่มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมเนี่ยเป็นตัวแสดงออก ในผล แล้วเราก็ผลสะท้อนไปว่าเขาด้วยคำพูดไปกระทำทางกายไปทำให้เขาเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ผลสะท้อนกลับมานะในตัวกระทบผัสสะให้เราเห็นแล้วเราก็ไปรู้เรื่องใหม่ รู้เรื่องใหม่ในการกระทำกรรมที่เราทำไปมันก็เกิดอาการทำให้รู้สึกว่าจะต้อง ต่อล้อต่อเถียงกันไม่จบอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นคนในโลกก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าโลกเขาก็ต้องทำให้เป็นอย่างเงี้ยอย่างนั้นมันจะไม่มีกิเลสสืบต่ออยู่ในคนทั่วไปแต่พระเจ้าเนี่ยท่านสอนให้เรารู้เท่าทันและละกิเลสทันทีแล้วเราขอบใจกิเลสสาธุกิเลสนะว่ากิเลสเนี่ยมันทำให้รู้ไอ้ตัววัฏฏะเพราะว่าถ้าเราไม่มีกิเลสเนี่ย เราจะไปปฏิบัติธรรมทำไมอ่ะ เพราะเราต้องเห็นรู้กิเลสแล้วต้องขอบคุณกิเลสนะเพราะไอ้กิเลสนี่แหละมันเป็นตัวที่จะ จะต้องทำให้เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อการละกิเลสเนี่ยก็ก็คือตรงนี้ต้องต้องถ้าจะว่าแยบคายเนี่ยตัวโยนิโสตัวนี้แยบคายกระทำในใจให้แยบคายอยู่ตลอดขณะปัจจุบันเลยนะไอ้เนี้ยมันก็จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทคือไม่พลั้งเผลอ ในการที่จะเข้าใจในข้อธรรมที่เราอยู่ในขณะ ชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะแล้วเราก็จะเข้าใจตัวสมมติสัจจะเข้าถึงอริยสัจจะแล้วก็ ไปรู้ในขั้นปรมัตถสัจจะในขั้นที่จะรู้บรรลุธรรมนั่นแหละคือขั้นปรมัตถสัจจะที่ถอนสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นแหละนะไอ้ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ดูไอ้ตัวตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยมันเป็นตัวสร้างความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะให้เรามีความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องราวอะไรต่างๆให้เราต้องคิดนึกเยอะแยะเลย นะแล้วเราก็ถอนออกไม่ได้ทั้งๆที่มันดับไปแล้วนะมันก็จะมาเกิดใหม่ในปัจจุบันเนี่ยทั้งที่ปัจจุบันก็รู้กระทบผัสสะใหม่ แท้แท้จริงจะเป็นเรื่องใหม่ที่เข้าไปเอาเรื่องเก่ามาผสมเรื่องใหม่ก็เลยกลายเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนกับไอ้เอ่อกาแฟ อะไรที่วัดเนี่ยไอ้อะไรอะไรไอ้ที่มันมีคอฟฟี่เมทมีน้ำตาลมีเอ่อ เอ่อกาแฟผสมร่วมแล้วก็ผสมน้ำคน นะมันก็จะรู้สึกว่าคะเข้ากันเป็นเรื่องราวให้เราอร่อยอยู่กับกิเลสนั่นแหละ <laughs> เพลินอยู่กับกิเลสเอาละอันนี้เราก็ดูเพื่อการล้างออกนะ ล้างในความรู้สึก จริงๆก็ต้องใช้ปัจจุบันให้เป็นนะ <laughs> แค่นี้แหละปัจจุบันเอาละอาตมาก็เสนอความคิดแค่นี้เจริญพร
สาธุอนุโมทนาท่านพระอาจารย์ปรีดาที่เคารพ ก็เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ